ITCORNER.
มาถึงช่วง IT Tip ช่วงที่จะทำให้ท่านผู้ชมนั้นรู้เคล็ดลับและเทคนิคต่างๆด้าน IT ค่ะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะก็คือเปลี่ยน iPhone มาเป็น Android ท่านผู้ชมจะต้องเตรียมตัวและเตรียมใจอย่างไรบ้างหลายท่านนะคะใช้ iPhone อยู่แล้วค่ะแต่ว่ากำลังลังเลว่าในยุคนี้สมัยนี้นะคะ Android เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะคะอย่างมากมายจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไซส์ที่หน้าจอใหญ่มากขึ้นนะคะดูชัดเจนและน่าสนใจส่วนแอปหรือว่าแอปพลิเคชันต่างๆนะคะหรือว่าในส่วนของโปรแกรมรองรับนั้นก็ถูกพัฒนามากยิ่งขึ้นทำให้ท่านผู้ชมบางท่านนะคะลังเลและอยากจะเปลี่ยนมาใช้ Android เราจึงมีสิ่งที่เป็นรายละเอียดนะคะว่าท่านผู้ชมจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรที่จะใช้ Android ค่ะไปติดตามชมเลยค่ะ
ด้วยความที่ปัจจุบัน Android Smartphone ก็มีการพัฒนาไปมากแล้ว อีกทั้งเทรนด์สมาร์ทโฟนนั้นเริ่มไปในทิศทางที่จอใหญ่กันมากขึ้น เพราะมันเห็นเต็มตา การทัชก็เต็มไม้เต็มมือดี หลายๆ คนก็เริ่มมองว่า iPhone จอ 3.5 นิ้วมันเล็กไปแล้ว และเริ่มคิดอยากจะเปลี่ยนไปใช้ Android Smartphone กันบ้าง แต่จะเลือกสมาร์ทโฟนแบบไหนถึงจะโดนใจคุณผู้ชม มาดูกันเลยครับ ถ้าจะเลือกซื้อ Android Smartphone ควรเลือกสเปคที่สูงหน่อย Android Smartphone มีให้เลือกหลายรุ่นและหลายราคามาก คุณภาพก็เป็นไปตามราคาซะส่วนใหญ่ครับ แต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องซื้อ Android Smartphone ราคาเกินหมื่น ถึงจะได้ประสบการณ์การใช้งานดีๆ เนื่องจากเทคโนโลยีพัฒนาไปไกลแล้ว พวก Android Smartphone สเปคแรงๆ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายแล้วล่ะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะซื้อให้ได้การใช้งานที่ดี ควรจะมี CPU แบบ Dual Core 1 GHz RAM 1 GB และ Internal Storage 4 GB ขึ้นไปครับ จะได้ใช้งานได้ลื่นๆ และติดตั้งแอปพลิเคชันบนตัวเครื่องได้โดยไม่ติดขัดอะไร ซื้อสมาร์ทโฟนมาทั้งทีก็ต้องเอามาใช้ให้เต็มที่ และการใช้ให้เต็มที่ก็ย่อมรวมไปถึงการใช้mobile internet ด้วย ต้องเช็คสเปคให้ดีๆว่ามันรองรับย่านความถี่อะไรบ้าง ดูอย่างสเปคของ HTC Desire V เจ้านี่เป็น Android Smartphone ที่ใส่ได้ 2 ซิมครับ จะเห็นว่าซิม 1 รองรับ 850 900 1,800 และ 1,900 เมกะเฮิรตซ์ แต่ซิม 2 รองรับ 900 1,800 และ 1,900 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งถือว่ายังไม่เป็นปัญหาสำหรับ 2G แต่ถ้าจะใช้ 3G จะเห็นว่ารองรับแค่ 900 และ 2,100 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น ซึ่งเท่ากับว่าจะใช้ 3G ของ TrueMove กับ dtac ไม่ได้ จนกว่าบ้านเราจะประมูลคลื่น 2,100 เมกะเฮิรตซ์กันเสร็จ โอนย้ายข้อมูลบน iCloud ไปอยู่บน Google App เช่นเดียวกับที่ iPhone มี Apple ID ไว้ผูกกับบริการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Application Store หรือ iCloud ซึ่งใน Android Smartphone ก็มี Google Account ที่ใช้ผูกกับบริการต่างๆ มากมายเช่นกัน ดังนั้นต้องมีการโอนย้ายข้อมูลจาก iCloud ไปเป็น Google App ด้วยครับ จึงจะสะดวกที่สุด ซึ่งขั้นตอนนั้นจะแอบยุ่งยากเอาเรื่อง เพราะ Apple เป็นระบบที่ค่อนข้างปิดมากๆ จึงต้องมีการโอนย้ายข้อมูลหลายขั้นตอนเลยทีเดียว ในกรณีนี้ถ้าคุณจะย้ายจาก iPhone มาเป็น Android Smartphone แล้วก็คุณเหลือ 2 ทางครับ คือตัดใจจาก iWork for iPhone แล้วเลือกใช้เฉพาะตอนที่อยู่กับเครื่อง Mac ก็พอ ทำใจสักหน่อยว่าหมดสิทธิ์แก้ไขเอกสารผ่านอุปกรณ์พกพาแล้ว หรือคิดใหม่ทำใหม่ ย้ายไปใช้ Google Drive หรือไม่ก็ Dropbox เลย โดยใช้แอปพลิเคชันอย่าง Quick Office Pro มาเป็นโปรแกรมสำหรับอ่านและแก้ไขเอกสารแทน ซึ่งเจ้านี่สามารถเชื่อมต่อกับ Google Drive หรือ Dropbox ดาวน์โหลดไฟล์มาแก้ไขและอัปโหลดกลับไปได้เลย โดยรองรับไฟล์เอกสารประเภท Microsoft Office ได้ถึงเวอร์ชัน2010 สบายๆ ครับ อย่าลืมติดตั้งแอนตี้ไวรัสด้วย คนที่ใช้ iPhone จะเคยชินกับการใช้งานค่อนข้างปลอดภัย ภายใต้ระบบที่ค่อนข้างปิดมิดชิด จึงไม่ต้องกังวลมากเรื่องมัลแวร์ต่างๆ ยกเว้นจะไป jailbreak มา แต่ Android Smartphone เป็นระบบที่ค่อนข้างเปิดครับ สังเกตได้จากการติดตั้งแอปพลิเคชัน ได้ทั้งผ่าน Alternate Market หรือผ่านไฟล์ .apk ด้วย ผลก็คือ โอกาสเจอผู้ไม่หวังดีแฝงมัลแวร์มากับตัวไฟล์ติดตั้ง ก็อาจทำให้ Android Smartphone ของเราติดมัลแวร์ได้ง่ายๆเลย การติดตั้งแอนตี้ไวรัสแอปอย่าง Lookout Mobile Security AVG Antivirus หรือ Avast Mobile Security ก็จะช่วยเป็นมาตรการป้องกันชั้นที่ 2 สำหรับเราได้ครับ และพวกนี้ก็ฟรีด้วย ดังนั้นด้วยเหตุผลว่าเราควรอ่านรีวิวของผู้ใช้งานคนอื่นก่อน เราจึงเลือกดาวน์โหลดเฉพาะแอปที่มียอดดาวน์โหลดเยอะๆ และมีการเขียนรีวิวเอาไว้แล้วด้วย